จะพูดแหลกนอกเรื่องนิดนึง สามีครูเนี่ยเป็นผู้ชายที่เขาเป็นสายปาร์ตี้เขามีเพื่อนเยอะมากเขาเป็นสายแบบ alcoholism นะเป็นแบบว่า party mania เลิกงานปุ๊บก่อนแต่งงานครูนะเลิกงานปุ๊บ ปาร์ตี้เลิกงานปุ๊บ วงสังสรรค์ทันที มีเพื่อนเยอะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายแบบนี้ถ้าสมมติว่าแต่งงานกับครูซึ่งครูเป็นสายเป็นสาย healthy สายชีวจิตไม่กินแอลกอฮอล์ไม่ดื่มแม้แต่อารมณ์ยังไม่ดื่มอ่ะแล้วมาอยู่กับคนแบบครูอ่ะผู้ชายอย่างสามีครูต้องเบื่อครู <laughs> ต้องเบื่อครูแน่ๆแต่อะไรคะถ้าเรามีเสน่ห์ค่ะ ทำให้สมองเขาเสพติดเรา ถ้าเรามีจิตวิทยาค่ะไม่ใช่การตั้งกฎกติกาหรือการวางอำนาจ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการจากที่เขาเสพติดแอลกอฮอล์ คุณอาจจะไม่ได้เห็นภาพนั้นไปอีกไปอีกทั้งชีวิตจากการที่เขาเป็นฝ่ายติดเพื่อนเขาจะย้ายบริบทมาติดเราแทน จากการที่เขาอะไรอะไรก็ต้องปาร์ตี้เขาจะไปกลายเป็นผู้ชายที่อยู่ติดบ้านเบื่อการออกไปข้างนอก คุณทำได้อย่าคิดว่าทำไม่ได้แค่วันนี้ยังไม่ทำแบบจริงๆจังๆใช่ค่ะครูเมื่อก่อนมองแต่คนอื่นเสียเวลามากเลยหลังจากฟังครูกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองดีที่สุดคุณคิดได้อย่างนี้คุณโชคดีมากนะเพราะว่ามันจะมีคนที่มาดูช่องครูจะมีสองประเภทจริงๆมันมีหลายประเภทแหละแต่ครูแบ่งประมาณสองประเภทประเภทแรกคือเออดูแล้วได้สติเสร็จแล้วก็กลับมาย้อนดูตัวเองเราปฏิวัติตัวเองใหม่แบบที่สองคืออะไร ทำไมทำไมต้องไม่เข้าข้างผู้ชายมันด้วยผู้ชายมันไม่ใช่เทวดา อ่ะอันนี้ก็อีกแบบนึง <laughs> เขาก็จะมาแบบอย่างนี้แต่แท้ที่จริงคืออะไรคะ ผู้หญิงที่ฉลาด ผู้หญิงที่ผ่านการพัฒนาตัวเองจนเป็นระดับผู้หญิงเลอค่าทุกคนเขารู้เรื่องนี้หมดกันทุกคน เขารู้หมดอันนี้ครูหมายถึงว่าผู้หญิงที่ผ่านการพัฒนาตัวเองแล้วมี สภาวะความสัมพันธ์ที่ดีกับสามี แต่งงานกันแล้วสามีก็ยังรักยังหลงไม่เบื่อสามียังวิ่งไล่จีบยังวิ่งไล่ตามสามีติดเราอะไรอย่างเงี้ยนะมันเกิดจากการที่ผู้หญิงอ่ะเขาไม่ได้มองว่าผู้ชายเป็นเทวดาหรอกแต่ว่าเขาพัฒนาตัวเองจนเป็นระดับที่ทำให้เขาสามารถสร้างสิ่งมัดใจ ที่ทำให้ผู้ชายขาดเราไม่ได้ ขาดเราแล้วเหมือนขาดใจตายมันเป็นแบบนี้เลยคุณอย่าคิดว่าคุณทำไม่ได้นะถ้าคุณยังไม่พัฒนาตัวเองคุณจะมองว่าคุณจะเอะอะจริงหรอมันจะใช่หรอมันจะได้หรอแต่ทุกวันนี้สามีฉันพูดอะไรไปมันไม่ฟังฉันเลยนะมันเหมือนเกลียดมันเบื่อเบื่อฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนื้อตัวกายมันยังแทบไม่สนใจฉันทำอะไรมันเหินห่างฉันมันบอกเดี๋ยวมันไปไปเตะบอลกับเพื่อนนะมันไปสังสรรค์กับเพื่อนมันอยู่ไม่ติดบ้านเลย นะคะถ้าคุณมีจิตวิทยาคุณคุมได้